ดีใจมากรู้สึกขอบคุณรู้สึกว่าตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยค่ะที่จะต้องขอบคุณร่างกายเราบอกรักตัวเองด้วย
ต้องพูด
Protandim ตอนนั้นที่เคยให้สัมภาษณ์กับพี่ LINDA ไว้ใช่ไหมคะเรื่องสุขภาพอะค่ะตอนนี้ค่ะก็ต้องอัปเดตเลยค่ะว่าสุขภาพอะดีมากจากที่มีปัญหาความดันต่ำอะค่ะแล้วก็กินยารักษาไมเกรนนะคะมาอยู่นานค่ะล่าสุดที่มาเจอ
ค่ะ
Protandim ก็คือที่เป็นเขาเรียกว่าปลายประสาทอักเสบอะค่ะซึ่งตอนนี้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะตรวจสุขภาพครั้งล่าสุดอะค่ะความดันต่ำหนูก็ไม่เป็นแล้วนะคะคอเลสเตอรอลสูงไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีใจมากรู้สึกขอบคุณรู้สึกว่าตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยค่ะที่จะต้องขอบคุณร่างกายเราบอกรักตัวเองด้วย
ต้องพูด
Protandim มันเลยกลายเป็นความรู้สึกว่าเรารักมากอะค่ะเรารักมากแล้วเราอยากให้สิ่งที่เรารักเนี่ยกับคนที่เรารักอะค่ะแล้วเราก็บอกกับคนที่มาทานกับเราอะค่ะ
อืม เออ
ถ่ายทอดความรู้สึกแบบนี้ออกไปออกไปออกไปอะค่ะเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคือเราขาดเขาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่หยุดพูดไม่ได้จริงๆค่ะเราอยากจะหยิบ
อืม ต้องเล่า
Protandim ยัดปากทุกคนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่า
เออ <laughs>
จากหนูไม่ได้อยากไม่ได้ต้องการที่จะทำเป็นธุรกิจนะคะก็เลยกลายเป็นแบบว่าหนูลงทุนในการซื้อ Protandim อะค่ะ
ค่ะ
แค่แพลตินัมแรกอะค่ะแต่หนูกลับได้เงินกลับมาแบบว่าอ้าวมันเกินจากที่เราลงทุนนะคะเพื่อสุขภาพเราอะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะพอเรามาทำเราต้องการทำเป็นธุรกิจเนี่ยค่ะนอกจากเราต้องเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะเราต้องเข้าใจเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วตัวเราเองอะค่ะต้องเปลี่ยนแปลงเคล็ดลับของหนูนะคะ
แล้วไง ค่ะ
หนูจะไม่ห่าง Protandim เลยค่ะคือ Protandim ก็จะไม่ห่างกับหนู
ค่ะ
หนูต้องมี Protandim เนี่ยติดตัวติดกระเป๋าเตรียมไว้ตลอดอะค่ะว่าเราจะต้องฟักมาค่ะเราจะต้อง
ค่ะ เออ
อวดเราจะต้องโชว์ทุกคนที่เจอเราอะค่ะเขาจะต้องได้รู้อะค่ะว่าเนี่ยมันมีสิ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
วิธีการทำธุรกิจเนี่ยค่ะคือคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะเราต้องมีคนเพิ่มอะค่ะเราต้องมีคนคุยด้วยธุรกิจเนี้ยมันจะออกมาแบบอัตโนมัติเลยค่ะว่าเราจะมีคนมาเพิ่ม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 มาตลอดแบบนี้ค่ะมันง่ายนะคะมันง่ายมากง่ายมากๆเลยค่ะมันเป็นธรรมชาติที่เราต้องเจอคนนะคะแล้วก็ทำได้ตลอดเวลาแล้วทำได้ทุกที่แล้วถ้ายิ่งมีคนได้ทักเราอะค่ะได้ถามเราแบบนี้ค่ะเราก็จะควักให้เขาดูทันทีเลยค่ะแล้วก็มีความเชื่ออยู่ก่อนเลยค่ะ
พูดทุกวัน อืม อืม
ว่าทุกคนต้องทาน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเพศไหน
เออ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงเจอกันแบบเนี้ยค่ะ
<chuckles>
เราก็ต้องทักกันเรื่องความสวยความงาม
เออ อวดกันเลยเนาะ
ก็ต้องคุยกันเรื่องไปทำอะไร
อวดให้ดู
ไปอะไรกินอะไรใช้อะไร
อา
มันหนีไม่พ้นเลยนะคะ
เพราะว่าเรามั่นใจอะเนาะว่าของเราดีจริงมาอวดเลยมาพูดเลย
บอกได้เลยว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราแบบนี้ค่ะ ที่เราได้เกี่ยวพันด้วยแบบนี้ค่ะ ทุกคนต้องรู้อะค่ะ ว่าเรามีสิ่งนี้
อืม
เรามีของดีที่สุดในโลกอยู่ในมือเรา
เพราะพวกเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องโควิดนะเลยก็เลยไปเจอกันแบบ
ใช่ ค่ะ และเขาก็จะคนทั่วไปเขาก็จะงงไงคะว่าเอ้าไม่กลัวโควิดเลยเหรอเออไม่รู้สึกหวาดกลัวไม่ตกใจกับโควิด
สบายๆ อา ค่ะ
ทำไมเรารู้สึกสดใสมีความสุขขึ้น
เออ
เอาสวยขึ้นกันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่พี่เห็น
ค่ะ
พี่เห็นแบบนั้นจริงๆ
ใช่ค่ะเขาก็เออทำอะไรกันน่ะหนูก็จะบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่หนูทานตัวเนี้ยมาค่ะ
อืม อืม
หนูไม่เคยกินยาสักเม็ดเดียวค่ะ
อืม
ทุกวันนี้หนูไม่ทานยาสักเม็ดเดียวค่ะคือไมเกรนไม่เคยกลับมาอีกเลยนะคะหนูก็จะบอกเล่าแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ประสบการณ์ของเรา หนูก็ยอมรับเลยว่าโตไวมาก
โอ้ย
เกิน
<chuckles>
จากที่หนูคาดนะคะ
ค่ะก็
คาดคิดจริงๆค่ะเพราะว่า ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า มันได้ผลไวอะ
อืม
แล้วมันทำง่ายอะโอ้โห
ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่มีตัวไหนแบบดีดีเท่านี้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะไม่มีตัวไหนที่ตอบโจทย์ค่ะ
เพราะสินค้ามันไม่เวิร์กเนาะ อืม สินค้ามันไม่เวิร์ก
เขาทำธุรกิจสุขภาพเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับความงาม
อืม
นะคะ แต่พอมาทานผลิตภัณฑ์ของเราแบบนี้ค่ะเขาก็แบบโห มันไวอ่ะมันไวอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> เห็นผลไว
ทำไมมันง่ายอ่ะ